คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่เอาเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกมวัวโดดนะครับผมก็มีอัตราการแตกในตัวกลุ่มราคาเมื่อใครที่สนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะครับไป 1,500 บาทวันนี้รีบเล่นกันนิดนึงนะกลัวตามอัตราไม่แตกไม่ทันนะ ก็ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนึกว่ารางวัลใหญ่มาเลย ไปยาวไปแล้วนะ สวยอุ้ย แต่มันโดดเป็น5ไงเอาก่อนเอาก่อน สวยมาละมาละบิ๊กวินเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนอะไรแตกได้เอามาก่อน <laughs> เขาเรียกว่าเปิดเลิกเปิดใช้แล้วนะมาต่อไปก็อาจเบ็ดเลยนะครับผม เล่นกันแบบห้าวๆอย่างนี้แหละนะวัวโดดเนี่ยช่วงต้นๆมันจะดีแล้วนะ หลายคนเขาบอกมานะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นจะได้เหมือนเขาหรือเปล่าแต่ว่าช่วงต้นเนี่ยเดี๋ยวคอมโบดีๆมันก็มาอย่างเมื่อกี้เนี่ยโดดไปแล้วแล้วโดดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเอาแล้วไง อย่าบอกนะว่า ยังไง อย่างเงียบสิทำไมคอมโบมันอย่างนั้นอ่ะเอ้า คูณ10ก็ไม่คูณ10อุตส่าห์โม้ไว้ คืออย่างน้อยแล้วนะลงประทัดหรือลงส้มเนี่ยขอคูณ10สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ คือแม้แต่คูณ10ยังไม่ให้กูเลย โอ้ยไม่โดด โอ้ไปอยู่ทำไมแถวบนอ่ะพี่ถ้าแถวล่างเนี่ยบอกเลยว่า 400-500 เนี่ยได้เนี่ย แน่ เพราะว่าตัวคงตัวกูอะไรมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะ ปึ้งปึ้งอ้าว ไม่โดด เฮ้ย โอเคสวย แต่ตรงนี้เมกะวินมาแล้วนะมาทีละขั้นว่ะ เมื่อกี้เนี่ยรางวัลก้อนโตปกตินะครับผมแล้วก็เมกะวินแล้วก็เดี๋ยวซุปเปอร์มาแน่ๆนะ เตรียมใจรอไว้เลยซุปเปอร์
666，太秀了！666。
อ้าวทำไมเงียบซะงั้นนะเอ้ยแล้ว super mega win ไปไหนอะ
666
โดด อ่ะโดดสวย bet 10นะครับผมรอบนี้ โอ้ยคูณ10เรียบร้อย 1,000 บาทจัดมา super mega win 1,000 บาทแล้วนะมา bet 10โอ้โหถ้าตะกี้นี่น่าจะเล่น bet 30แล้วนะถ้ามันโดดไป30นี่คือโคตรสวยเลยแต่มันโดด bet 30จริงๆหมุนเดียวด้วย เฮ้ย อย่าเพิ่ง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 ลงประทัดนะเจ็บหลายรอบแล้วกับประทัดนี่แหละโอ้โห แล้ววายพี่เยอะจังเลย อย่าเพิ่งเชื่อม ก็ยังดีอะส้มแพงกว่าประทัดนิดนึง แล้วมึงก็เชื่อมแถวเดียว เชื่อมส้มแถวเดียวแน่นอนนะ ดูดิ มันมีการันตีไหม <laughs> มันมีการันตีไหมนะ แบบกดแบบ100 รอบอะไรเงี้ยแตกรางวัลใหญ่รอบนึงอะไรเงี้ย โห100 รอบหมดตัวพอดีกู เอาไปเรื่อยๆเท่านั้น ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ไป30ยังไหวอยู่ แต่โดยรวมเนี่ยผมดูว่าไป10แม่งจ่ายดีสุดแล้วนะ
666太秀了
ไม่โดดแล้ว
666
ไม่โดดแล้ว
太秀了
<coughs> ตัวดีๆเลยนะน่าไป30นั่นน่ะ
牛财旺盛，牛进百倍。
โอ้โหโดดไป30ไอ้โดดไป10ไม่ใช่30โอ้ยเราแม่งใจมันฝังอยู่ไป30แล้วนะแต่ไม่ยอมโดดอะดิ เต็มที่ก็1,000อะทุกคนถ้าคูณ10อะเอ้ย ไม่แต่ถ้าตัวนี้คูณ10แล้วมันไม่พันแน่นอนโอ้ย รีผ่านหน้าตาเฉยเลยอะ2,500 ผ่านหมดตัวแพงๆ 3,000 2,000 เอ้ยกลับมาแล้ว ตัวแบกตัวแบกตัวแบกโอ้โห9ตัว อีกตัวเดียวแล้วนะ โอ้เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อนต่อชีวิตต่อชีวิต900เองอ่ะ มันต้องเล่นแบบนี้แหละน้องนะเสี่ยงๆเนี่ยมันดีนะน้องนะ ไว้ใจไปเลยว่าได้กับเสียนะครับผม มาเล่นกันแบบโอ้ย bet 1 bet 2 bet 3เนี่ยผมยื้อเป็นชั่วโมงก็ไม่จบนะครับผมนะ บอกเลยว่าวัวเนี่ยมันเกมแห่งยื้ออยู่แล้วนะถ้าไม่แบบมันไม่ตุ้มเดียวกำไรเลยก็แดกหมดทีเดียวไปเลย มันมีอยู่แค่นี้แหละวัว <coughs> ยิ่งไปยื้อมันยิ่งนานนี่ยิ่งกลัวนะน้องนะ เหมือนกินไป100จ่าย90อย่างเงี้ยไปกินไป90จ่าย80ก็ค่อยกินทีละนิดทีละน้อยตรงนะสุดท้ายก็หมดเหมือนกันนะ วัดใจใส่ตุ้ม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 ไปเลย วัว <coughs> มันก็มาเรื่อยๆเห็นปะ ไป พี่เอ้ย โบ โบอ่ะ100โอเค100เดียว น่าจะจบไว้แล้วนะผมดูอาการแล้วนะ ช่วงต้นนี่คือพุ่งมากนะครับผมฟรีกงฟรีเกมเนี่ยโหแตกกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ หลังๆมาเนี่ยไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ อันดับหนึ่งแห่งปีจริงๆแล้วนะเกมนี้นะ ยกให้เลยอันดับหนึ่งแห่งปีจริงๆ กดเต็มที่แล้วนะไม่แตกจริงๆ โอ้ แม่งเอ้ยแล้วนะอ่ะก็ จบนะครับผมโดนแดกหมดเลย สำหรับวัวโดดแล้วนะก็ ยังไม่ได้กำไรจากเกมนี้นะครับผมแต่ผมเนี่ยเดี๋ยวตั้งชื่ออวยมันไว้ก่อนนะครับผมเผื่อว่าเล่นรอบหน้าเนี่ยมันจะแตกให้เรา ไม่ใช่อะไรหรอกนะตั้งชื่อให้อวยมันไว้ก่อนนะถึงเล่นเสียตั้งอวยไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันแตกให้แน่ๆนะสักวันหนึ่งนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ สนใจเนาะเข้าตัวกลุ่มวัฒนธรรมไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็ผมอย่างที่ผมบอกไปเลยต้นคลิปแล้วนะว่า อัตราการแตกก็พอดูได้แหละก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมทุกๆรอบเนี่ยอัตราการแตกมันจะสูงไงแต่รอบนี้เนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่นไปนะครับผมแต่ละเกมเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ